สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรชุดงานหัวนะคะ งานหัวไม้นอกตู้เนาะ ก็จะมีทั้งไม้ป้ายไม้ด่างนะคะ ไม้กัดสีไม้เก่าค้ากันไปนะคะ วันนี้ปูจะบอกว่าก็เนี่ยหัวบึ้มๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็บางเซตก็อาจจะมี4หัวนะคะ4หัวก็จะเป็น ค่าหัวใหญ่แบบนี้ไปเนาะ4หัวบ้าง5หัวบ้างนะคะ มี4หัวกับ5หัวเนาะชุดละ200บาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่13พฤษภานะคะ ก็คือใครโทรมาก่อนเที่ยงวันนี้ก็สามารถจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ถ้าหลังจากนั้นอาจจะเป็นจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีนะคะ มาแนะนำเนาะ1ชุดจะมี4ตัวนะคะ จบครบในชุดเดียวนะคะ ถ้าซื้อพร้อมชุดเซ็ตก็บวกเพิ่มไปอีกแค่70บาทนะคะ ถ้าแค่ผลิตภัณฑ์ก็1ชุดแบบโอน90บาทปลายทาง100ถ้าสุดคุ้มเลยก็200บาทรวมส่งได้3ชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดที่1กันเนาะ รอบที่แล้วนะคะเป็น มีแต่คนอยากได้เนาะเป็นชุดของศิลาหุ้มทองวันนี้ก็มีมาแบ่งให้อีก1ชุดนะคะ ดูหัวเขา อันนี้ปูล้างออกให้แล้วนะคะ แต่คือความใหญ่นี่ ใหญ่มากนะคะเนี่ย ชุดศิลาหุ้มทองนี้จะมี4หัวนะคะ ชุดที่1นี้จะมี4หัวนะคะ เดี๋ยวปูเขียนกำกับให้นะชุดที่1มีกี่หัว2มีกี่หัวนะคะเผื่อไปถึงแล้วจะได้ไม่ตกใจเนาะ นี่นะคะหัวใหญ่มากเนี่ย เขี้ยวเต็มไปหมดเลย ท่านไหน ที่อยากเอาไปปลูกเนี่ยกำลังจะเข้าหน้าฝนนะคะ รับรองแตกหน่อแตกกอมาไวมากนะคะ ช่วงนี้ชุ่มฉ่ำเนาะแต่ท่านไหนสำหรับสายพาก็ได้เยอะนะคะ นี่นะคะศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นที่1ต้นที่2ตัวนี้จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะเขามี2หัวนะคะ มันติดกันตอนปลูกกับปลูกคู่กันเนาะมันไม่ใช่แม่ลูกนะคะ เนี่ยหัวก็ประมาณนี้เอาไปปลูกต่อได้เลยนะคะ กุมภาพันธ์จะได้ไป2ต้น3ตัวนี้จะเป็นสงขลานะคะ เนี่ยสงขลาดูที่ปลูกไว้นอกตู้นะคะ ใบจะใหญ่มากนะคะ สงขลานี่ แต่ก่อนตอนเริ่มเลี้ยงใหม่ๆ ราคามันแรงนะคะ สงขลาเนาะ นี่นะคะ หัวก่อนนี่เลยใหญ่นะคะ2นิ้วโป้งเลยนะเนี่ยสงขลานะคะ หัวที่3หัวที่4จะเป็นประจวบนะคะ ประจวบก็จะประมาณนิ้วโป้งนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ชุดที่1นะคะ ชุดที่1มี4หัว2ก็4หัวนะคะ2ต้นที่1ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างขาวด่างเหลืองเนาะ อันนี้มีตำหนิแต่เดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบนะคะสำหรับไม้งานหัวปูจะส่งแบบห่อตุ้มให้นะคะ ก็คือจะมีป้ายชื่อให้ทุกอันเนาะแล้วก็ใบบางใบไปถึงอาจจะเฉานะคะ ขอคนไม่ซีเรียสใบเนาะเพราะว่าเอาไปลงปลูกเดี๋ยวเขาก็งอกมาใหม่เนาะ นี่นะคะมี1 2 3 4 5 5 6เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็โผล่ขึ้นมาเนี่ย เป็นไม้ลูกไม้ด่างนะคะ เนี่ยสวยมาก ก็หน้าก็จะคล้ายธาตุเนาะแต่เขาด่างนะคะ เนี่ยดูหัวเขา เป็นกอแบบนี้เลยนี่นะคะ1 2ตัวนี้จะเป็นณเมืองนนแผงเป็นไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างหัวก็ประมาณนี้เลยใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งนะคะ นี่ณเมืองนนแผง2นะคะ3ตัวนี้จะเป็นหาดเจ้าหลาวไม้ด่างใบกลมนะคะ นี่โตกว่านิ้วโป้งเยอะนะคะ หาดเจ้าหลาวนะคะ หน้าเข้มๆเลย4ตัวนี้จะเป็นนาคราชนะคะ ไม้เก่าเนี่ย ถ้าเขาเป็นฟอร์มกอนะคะ ทรงนี้คือสวยมาก นี่นะคะ เนี่ย หน่อเขานะคะ หน่อเขานี่ นาคราชไม้เก่านะคะ ชุดที่2นะคะ ชุดที่2ชุดต่อไปชุดที่3ก็มีสี่หัวนะคะ4ต้นเนาะแต่ต้นนี้ก็คือเนี่ย อันนี้ปูล้างออกให้แล้วนะคะ เนี่ยที่มันเน่าไปตัวนี้จะเป็นเมืองกาญจนบุรีนะคะ มี1 1 2 3เลย นี่นะคะ เอาไปปลูกเนี่ยถ้าอยู่แดดจริงๆอ่ะ พื้นเขาก็จะกัดออกเป็นสีเนี่ยปูไม่แน่ใจว่าเป็นสีส้มหรือชมพูนะคะ เมืองกาญนะคะ นี่อันนี้เดี๋ยวก็แทงขึ้นเนาะเขา ไม่เชิงว่ายุบไปก่อนอันนี้เขามีดอก แต่ผสมไม่ติดนะคะ ช่วงร้อนผสมไม่ติดเลย นี่นะคะ ใหญ่ใหญ่มาก เป็นกอเลยสามารถปลูกเป็นกอได้เลยนะคะ ต้นที่สองตัวนี้จะเป็นม่านชมพูนะคะ ม่านชมพู ม่านชมพูนะคะ โตมาสวยมากอยู่นอกตู้สวยมากนะคะสำหรับม่านชมพูเนาะนี่นะคะ หัวโต โตกว่านิ้วโป้ง ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สามหนุมานเชิญธงนะคะ เดี๋ยวหลอดใหม่ก็มาเนาะนี่นะคะหนุมานเชิญธงก็มีเขี้ยวมีอะไรแล้วเนาะนี่นะคะ ต้นที่สี่ตัวนี้ น่าจะเป็นลูกไม้นะคะ น่าจะเป็นลูกไม้ตัวนี้ อันนี้เขาอยู่นอกตู้ไปเขาก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่แข็งแรง ดูหัวนะคะนี่ ชุดที่สามนะคะ ชุดที่สาม ต่อไปมาต่อด้วยชุดที่สี่นะคะ สี่นี่มีห้าเนาะ ที่หนึ่งนี่จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้านก็คือลูกสองนะคะ หน่อสองแล้วก็มีเขี้ยวอีกนะคะ เนี่ย ก็คือหัวเกินนิ้วโป้ง อาจจะประมาณนิ้วโป้งนะคะนี่ นี่นะคะเศรษฐีพันล้านต้นที่หนึ่งต้นที่สองตัวนี้ปูไม่แน่ใจเลยว่าชื่ออะไรนะคะดูทรงใบเขาสวยนะคะเนี่ยทรงใบเขา จะว่าจอมทัพปูก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะเนี่ยแต่หัวเขาใหญ่มาก นี่นะคะปูจะให้ป้ายชื่อไปว่าลืมชื่อเนาะเพราะปูจำไม่ได้มองไม่ออกเลย มีเขี้ยวมีอะไรมาเยอะมากนะคะนี่ ต้นที่สองกำลังตั้งท้อง ต้นที่สามเป็นเพชรจรัสแสงนะคะเพชรจรัสแสง นี่ ต้นที่สามตัวนี้จะเป็นไทยวิจิตรเป็นไม้ด่างอันนี้ใบล่าสุด อันนี้ใบก่อนหน้านั้นอยู่นอกตู้ก็คือแข็งแรงนะคะนี่หัวใหญ่ ไทยวิจิตรเป็นไม้ด่างนะคะต้นที่สี่ ต้นที่ห้าหนุมานเชิญธงก็คือมีเขี้ยวเยอะมาก นี่นะคะมีหน่อมีเขี้ยวเยอะมาก นี่นะคะ ใบนี่หัวก็ประมาณนี้เลยนะคะต้นที่ห้า ชุดที่สามนะคะชุดที่สาม ชุดต่อไปชุดที่สี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกอเลยเป็นกอทศกัณฐ์นะคะอันนี้มันยุบไปเนาะแม่เขายุบนะคะกำลังโผล่ ก็ถ้านับลูกก็มีสามอ่ะนี่นะคะเป็นทศกัณฐ์นี่เป็นฟอร์มกอเลยต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองตัวนี้ ใบมันหักตัวนี้จะเป็นหาดเจ้าหลาวนะคะก็คือนี่นะคะ กำลังโผล่นะคะกำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังขึ้นเพราะว่ายุบไป ยุบใช่ยุบนี่นะคะเป็นหาดเจ้าหลาวเพราะว่าเขาขึ้นคู่กับตัวนี้มาเนี่ย ปลูกคู่กันนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อเนาะเอาไปปลูกหน้าฝนนะคะ ต้นที่สามหนุมานเชิญธงนี่หน่อ ดูเขี้ยวเขาเยอะมาก หัวก็ใหญ่นะคะสาม สี่เป็นสบายนางฟ้า หัวก็เนี่ย ประมาณนิ้วโป้ง สบายนางฟ้านะคะ สี่ ห้าจะเป็นตัวนี้จะเล็กนิดนึงตัวนี้จะเป็นม่านชมพูเหมือนกัน นี่นะคะก็เหมือนตัวนี้นี่ หัวก็นี่ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ นี่หัว ชุดที่สี่นะคะชุดที่สี่ ชุดต่อไปชุดที่ห้านะคะไม้เก่ากระถางต้นที่หนึ่งตัวนี้จะเป็น องคตถือสารนะคะนี่ ดูเขี้ยวเขาเยอะมากก็คือเอาไปลงหน้าฝนนี่ก็คือแตกมาไวมากนะคะ นี่ องคตถือสารต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองตัวนี้ปูไม่แน่ใจว่าใช่เพชรมณฑลไหมนะคะเนี่ยน่าจะเป็นเพชรมณฑล นี่ อยู่ข้างนอกแล้วแข็งแรงมากนะคะต้นที่สอง ต้นที่สามตัวนี้ ปูก็เรียกเขาในนามลืมชื่อนะคะแต่อันเนี้ยเขามีดอก แต่ดอกเขาไม่ติดนะคะเนี่ย โตมาสวยนะคะลืมชื่อเนี่ยไม้แข็งก้านแข็งพอดีแม่เขาไปซื้อมาแล้วป้ายชื่อมันหายก็เลย ขายในนามลืมชื่อไปเลยตัวนี้นี่นะคะ ต้นที่สาม สี่นี่จะเป็นลูกไม้นะคะ เนี่ย หน้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ใบไม่สวยแต่ว่ากำลังตั้งท้องนะคะ แต่หัวก็นี่ นะคะ หัว ลูกไม้นะคะ ต้นที่5ตัวนี้จะเป็นเดือนเมษานะคะ ดูเขี้ยวเขา เยอะมากอะหัวก็โต นี่นะคะ เมษายน ชุดที่5นะคะ ชุดที่5ชุดต่อไปนะคะ ชุดที่7 7กับ8มาอีกแล้ว7กับ8ก็จะมี4หัวเนาะ มาดูชุดที่7นี่นะคะ เป็นกอเลยเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ นี่ แล้วก็ดูเขี้ยวเขานะคะ ดูหน่อที่กำลังจะขึ้นก็ถ้านับ1 2 3 4 5 6หลักๆก็คือตอนนี้6นะคะ มีใบแล้ว4นะคะกำลังโผล่มาอีก2เนาะ นี่นะคะ ก็จะคล้ายพันดาวนะคะ เป็นลูกไม้ฟอร์มกอเลยนี่กอใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นที่1ต้นที่2จะเป็นเพชรบุรีนะคะ ดูหัว นี่นะคะ เพชรบุรี ก็คือได้เป็นกอไปปลูกก็คือไม่นานอะความสวยมาแน่นอนนะคะ ต้นที่3จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีนี่หัว มหาเศรษฐีนะคะฉันนะสิฉันนะสิต้นที่4นะคะ ตัวนี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ เนี่ย แต่หัวใหญ่ นี่นะคะ ก็จะให้ไปว่าลืมชื่อเนาะนี่ต้นที่4นะคะ ชุดที่7นะคะ ชุดที่7ต่อไปชุดที่8ใครไว้ใครได้ ใครชอบไม้เก่าดูมหาพลหัวนี้ ปูผ่าไปแล้วเนาะสำหรับมหาพลเนาะก็ขี้เกียจผ่าอีกแต่หัวแบบเบิ่มเลยเนี่ย เป็นกอนะคะ1มีใบละ3ขึ้นตัวเนี้ยมันยุบไปนะคะ ต้นกลางอะยุบกำลังขึ้นเนี่ย เยอะมากนะคะ ท่านไหนชอบเป็นกอเนาะแล้วก็เนี่ยหากระถางใหญ่กว่านี้นะคะ หาใหญ่กว่านี้เลยเอาไปลงเดี๋ยวสักพักก็คือหน้าฝนมาก็คือฟอร์มพุ่งนะคะ มหาพล ต้นที่1กอที่1 2จะเป็นสุดรักนะคะ สุดรักเป็นไม้ด่างเนาะสุดรักนี่หัว สุดรักนะคะ2 3จะเล็กหน่อยนึงตัวนี้จะเป็นกำแพงเพชรนะคะกำแพงเพชร หัวก็ประมาณนี้ หัวเล็กนิดนึง กำแพงเพชรนะคะ3 4ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นง้าวกวนอูได้ไป2หัวเลยนะคะ เป็นมันมี2ต้นเนาะให้ไป2หัวเลยหัวก็จะประมาณนี้ ง้าวกวนอูนะคะเนี่ยแต่แค่ได้มหาพลไปก็คุ้มแล้วนะคะเซตนี้เนาะเซตที่ชุดที่8นะคะชุดที่8ชุดต่อไปชุดที่9นะคะต้นที่1จะเป็นหลวงตาเมืองนะคะนี่ ความด่างก็จะประมาณนี้เลย หลอดใหม่กำลังมา หัวไม่น้อยนะคะหัวใหญ่มาก นี่ หลวงตาเมืองนะคะต้นที่1ต้นที่2จะเป็นเยี่ยมตะวัน หัวก็นี่ เกินนิ้วโป้งอยู่นะคะเยี่ยมตะวัน3จะเป็นไม้เก่าตัวนี้จะเป็นโจโฉ นี่อันนี้ยุบไปนะคะนี่ ไม้เก่าโจโฉนะคะ 3 4จะเป็นเพชรบุรีนะคะนี่หัวไม่น้อยนะจ๊ะ4นะคะ5จะเป็นเทวกรรมรังรัก อันนี้ก็ดอกไม่ได้เหมือนกัน ว่าจะเอาตัวผู้นะคะไม่ได้เนาะเพราะมันอยู่นอกตู้นะคะมันยกไปไม่ได้ หัวก็ประมาณนี้เทวกรรมรังรักนะคะไม่ด่างนี่ ชุดที่9นะคะชุดที่9ชุดต่อไปชุดที่10นะคะตัวนี้จะเป็นหน้ามังจันนะคะใครเคยถามหาเนาะหน้ามังจันเป็นไม้กัดสีนะคะ มีลูกหนึ่งแล้วก็เขี้ยวก็โผล่มาเรื่อยๆนะคะหัวโตอยู่นี่ นะมังจันต้นที่1ต้นที่2จะเป็นทับทิมทองไม้ด่างนะคะนี่หัว ไม่เล็กนะนี่ ทับทิมทอง3ตัวนี้จะเป็นประจวบคีรีขันธ์นะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่3 4จะเป็นอุดรธานีอยู่นอกตู้แล้วสวยมากเขี้ยวก็มาแล้ว นี่อุดรธานีนะคะ4 5ตัวนี้จะเป็นแววมยุรานะคะแววมยุราหัวก็จะเล็กนิดนึงก็เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ก็อาจจะเล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึงนะคะแต่ไม่ได้แบบจิ๋วเนาะนี่ ไม่ตายแน่นอนนะคะนี่ ชุดที่10นะคะชุดที่10สำหรับวันนี้นะคะปูก็มี งานหัวไม้นอกตู้นะคะมาแบ่งปันทั้งหมดเลย10ชุดนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ